สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ ผมกำธรศรีศาสตร์นะครับ ใน Google ก็พิมพ์ไปได้นะ เป็นธรนครไทยนะครับ บิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าอีก ห้า ปี ธุรกิจที่ไม่ได้ทำออนไลน์จะล่มสลายนะครับ เพราะในคำกล่าวนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ มีหลายบริษัทที่ปิดตัวลง และหลายบริษัทนะครับ ที่ย้ายมาทำการตลาดในโลกออนไลน์กันแล้วครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการสมัครกิฟฟารีนออนไลน์แบบง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าสมัครซื้อใช้เองนะครับ ถ้าเราสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดและ เงินปันผลนะครับ มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนถ้าใครจะ ซื้อใช้นะครับ ก็จะมีส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายในแคตตาล็อกนะครับ สมัครกิฟฟารีนแล้วได้อะไร สมัครกิฟฟารีนวันนี้นะครับ ใน ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถือว่าถูกมากนะครับ ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสินค้านะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายปลีกในแคตตาล็อก ยังพร้อมรับสิทธิจากการส่งเสริมการขายนะครับ อย่างเช่น ซื้อครบ ห้าร้อย พี วี มีสิทธิ์แลกซื้อสินค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ซื้อ สองพัน พี วี มีสิทธิ์ได้รับสินค้าฟรี อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้รับประกันอุบัติเหตุนะครับ ในวงเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนในแต่ละเดือนนะครับ แล้วยังมีโบนัสสะสมแต้มโบนัสพิเศษประจำเดือน เงินท่องเที่ยวและอื่นๆอีกมากมาย ท่านใดสนใจทำกิฟฟารีนก็ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะครับ เรามาดูนะครับว่าสมัครกิฟฟารีนแบบง่ายๆมีกี่ประเภท ผมได้เตรียมไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวิธีที่หนึ่ง สมัครกับผู้แนะนำ วิธีที่สองนะครับ ไปสมัครที่ ไลน์ แอดของบริษัทนะครับ ง่ายเหมือนกันนะครับ วิธีที่สามคือ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีน ดอท คอม อันนี้เป็นสมัครในเว็บไซต์นะครับ สมัครกับผู้แนะนำนะครับ ก็จะง่ายสะดวกนะครับ ในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ ก็จะมีคนใช้สินค้าดีแนะนำบอกต่อ ถ้าเกิดมีคนที่ว่าแนะนำเรามาอีกทีให้เราสมัครสมาชิก ถ้าเราสมัครไม่เป็นนะครับ เราให้ผู้แนะนำสมัครให้ก็จะง่ายมากนะครับสะดวกรวดเร็วด้วย เพียงแค่ส่งเอกสารนะครับ จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่ที่ติดต่อได้สะดวก แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์และอีเมล แค่นั้นเองนะครับ อย่างที่ผมสมัครให้กับท่านสมาชิกนะครับ เขาก็จะมีการทักมา อย่างนี้นะครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ผมก็จะตอบไปว่าสวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยได้ไหมครับ อยากสอบถามเรื่องการสมัครค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การสมัครหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สมัครครั้งเดียวตลอดชีพ ตอนนี้ก็มีการสนทนากันนะครับ จะให้ดีโทรเลยนะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกรวดเร็วนะครับ การสมัครกิฟฟารีนก็จะมีสมัคร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนี้จะไม่ได้รับแคตตาล็อกนะครับ แคตตาล็อกเราจะต้องไปดาวน์โหลดเอาที่เว็บไซต์ หรืออีเมลนะครับ หรือไปดาวน์โหลดกับทีมงานที่เขาส่งมาให้นะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการแคตตาล็อกนะครับ เป็นรูปเล่มนะครับ ค่าสมัครรวมค่าแคตตาล็อก สองร้อยแปดสิบ บาท แต่จะสะดวกนี่แหละครับ คือเราไม่ต้องเสียเวลาไปสมัครที่ศูนย์นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ สะดวกดีนะครับ มาดูวิธีการสมัครแบบที่สองนะครับ เป็นสมัคร ไลน์ แอดบริษัทกิฟฟารีนไทยแลนด์นะครับ ให้เราทำการแอดไลน์กิฟฟารีนไทยแลนด์ของบริษัทไปนะครับ ถ้าท่านใดต้องการที่ไม่อยากจะสมัครกับผู้แนะนำหรือไม่อยากจะสมัครกับทางเว็บไซต์ให้มันยุ่งยากเราก็ไปสมัคร ไลน์ แอด กับบริษัทก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือ คือเราต้องมีรหัสผู้แนะนำนะครับ ข้อดีที่เรามีผู้แนะนำก็คือเวลาเรามีข้อสงสัย เราก็สามารถที่จะถามกับผู้แนะนำได้นะครับ ถ้าเราสมัครโดยมีผู้แนะนำนะครับ เขาจะยิ่งดีใจ เพราะว่าเขาจะได้เปอร์เซ็นต์การซื้อสินค้าของเราจากบริษัทนะครับ ไม่ใช่ได้จากเรานะครับ อย่างของเราเป็นสมัครสมาชิกได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ส่วนของเขาได้เป็นยอดรวมบริษัทจ่ายให้นะครับ ไม่ใช่เราเป็นคนจ่ายให้กับผู้แนะนำนะครับ ให้เราไปทำการสมัครโดยมีผู้แนะนำนะครับ ถ้าเราไม่มีผู้แนะนำจะไปต่อกับบริษัทโดยตรงนะครับ ท่านใดที่ต้องการสมัครกับ ไลน์บริษัทนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ไปนะครับกิฟฟารีนไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ไปถามรายละเอียดนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารไปเหมือนข้อแรกเลยนะครับ เหมือนเหมือนกับการสมัครกับผู้แนะนำเลยนะครับ เรามาดูการสมัครวิธีที่สามนะครับ สมัครโดยไปที่เว็บไซต์ กิฟฟารีน ดอท คอม ไปที่เว็บไซต์ กิฟฟารีน ดอท คอม นะครับ แล้วไปทำการสมัครโดยกดที่ปุ่ม Register ตรงนี้นะครับ เขาจะพาเราไปสู่หน้าสมัครนะครับ ก็จะมีขั้นตอนการลงทะเบียน ขั้นตอนที่หนึ่งให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ก็จะมีชื่อ มีนามสกุล บัตรประชาชน แล้วก็อีเมล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรของเรานะครับ จะเห็นนะครับว่าตรงนี้จะมีช่องให้กรอกสำหรับผู้ที่ว่าแนะนำเรามานะครับ ถ้าเรามีรหัสของผู้แนะนำเราก็กรอกไปชื่ออะไรกรอกไปนามสกุลนะครับ ตรงช่องนี้นะครับเป็นผู้สมัครร่วมนะครับ ถ้าไม่มีผู้สมัครร่วมเราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้าเราถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะให้เรากรอกรายละเอียดเกี่ยวกับผู้สมัครร่วมนะครับ จะมีที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้สะดวกให้เรา กรอกไปนะครับ เขาก็จะส่งเป็นพวกแคตตาล็อก ให้เราตามที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้สะดวกนะครับ วิธีการสมัคร ก็เหมือนกับข้อแรกที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีค่าสมัคร หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเป็นดาวน์โหลดแคตตาล็อกแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ท่านใดอยากได้แคตตาล็อกก็ เช่นเดิมนะครับ ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทเป็น สองร้อยแปดสิบ บาท ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่ง มาให้เราที่ ที่อยู่ที่เรากรอกไปนะครับ พอเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดทำการสมัครไปนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดู แต่จะมีปุ่มสมัครกดสมัครด้านล่าง เราก็กดสมัครไป พอยืนยันการสมัครเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งรายละเอียด ให้เรา ที่อีเมลเป็นเป็นหมายเลขบัญชีธนาคารที่ให้เราชำระเงินนะครับ พอเราชำระเงินเสร็จสรรพเรียบร้อย โอนเงินไปที่บริษัท จะเป็นการชำระโดยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือการโอนเงิน พอโอนเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการยืนยันการชำระเงินโดยอัปโหลดเอกสารในอีเมลนะครับ เขาจะมีช่องทางการแจ้งการชำระเงินมานะครับ หรือไม่ มาแจ้งที่หน้าเว็บไซต์นะครับ จะมีให้ ให้เราแจ้งการชำระเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการสมัครอย่างละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการสมัครกิฟฟารีนทางเว็บไซต์นะครับ ท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกรับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายสร้างรายได้กับกิฟฟารีนนะครับ แอดไลน์หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าการที่เราตัดสินใจลงมือทำ ทำไม่ได้แต่เราทำ ทำไม่ดีเราแก้ไขปรับปรุง ทำสู้เขาไม่ได้ กว่าเขาจะทำได้นะครับ ก็ต้องเริ่มลงมือทำเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ